สวัสดีครับ วันนี้นุนิวก็จะมาพาแฟนๆทุกคนมาเล่นเกม แฟนพันธุ์แท้เพลงนุนิว โดยที่วันนี้นะครับผมก็จะมาทายโจทย์ต่างๆที่พี่ๆทีมงานจะเปิดให้ผมดูนะครับว่าโจทย์เหล่านั้นน่ะเป็นเพลงอะไร ซึ่งแต่ละโจทย์ที่พี่ทีมงานจะเปิดให้ผมดูจะเป็นเพลงของนุนิวทั้งหมดเลยนะครับ จะมีทั้งหมด 10 โจทย์ ก็เรามาทายไปพร้อมกันนะคะทายพร้อมทุกคนเลย ใครทายถูกก็แสดงว่าเก่งมากครับ ทุกคนก็จะได้รับคำชมไป <laughs> ส่วนใครที่ทายผิดก็ไม่เป็นไรนะ ทายกันขำๆครับ มาตื่นเต้นแล้ว อยากทายแล้วครับ ทายไปพร้อมกันนะ อันนี้ เอ๊ะแหละครับ สีชมพูแบบนี้ เอ๊ะยืนยันว่าเอ๊ะครับ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
โอ้โห ซูมขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ถูกต้อง เอ๊ะ เพลงนุนิวไม่เคยมีสีชมพูขนาดนี้นะน่าจะมีเพลงเดียวเลยครับ เอ๊ะ แต่ไม่คิดว่าจะซูมขนาดนี้ <laughs> โอเคดูแล้วครับมันไม่ง่าย อันนี้โอ้ง่ายอ่ะจำได้ครับ ไอ้คนน่ารักครับ
โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้า
ในไงจำได้เป็นพื้นหญ้าเพราะว่าเพลงนุนิวแทบไม่ใส่บูท เอ๊ะ ไม่รู้ครับ ช่างมัน เอาเป็นว่าจำได้ <laughs> ทายถูกกันไหมเนี่ยครับ มาเรามาโจทย์ข้อที่3กันดีกว่า หมอนอิง หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะครับ อันเนี้ย ยืนยันครับว่าหมอนอิง
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอ
อุ๊ย ถูกด้วย อ๋อ อยู่ตรงโน้น ไม่รู้นะ เมื่อกี้ดาวครับ เมื่อกี้ <laughs> นึกว่าเป็นภาพพื้นขาวในสตูด้วยซ้ำแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหมอนอิงแหละ เพราะเพลงอื่นน่าจะไม่มีแบบนี้นะ แต่เห็นไหมล่ะครับ เก่งอยู่แล้วเราอ่ะทายถูกมาทุกข้อเลย เกมนี้น่าจะได้10เต็ม ข้อต่อไปครับ อันนี้ โอ้ยนี่ง่ายอ่ะ อันนี้รู้เลย ติ๊กต๊อก ให้ฉันเป็นของเธอครับ
หรือมันคือความรัก หรือเธอคือหัวใจ
นี่ไงจำได้ครับ ถึงจะนานแล้วแต่ก็จำได้นะ จำชุดที่ใส่ได้ครับ แล้วก็จำต้นไม้ข้างหลังได้ด้วย วันนี้ก็ง่ายอ่ะ เพลงที่มีผ้าสีแบบนี้มีอยู่ไม่กี่เพลงครับ ติ๊กต๊อก ติ๊กรักแท้ครับ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ
ถูกด้วย <laughs> เย้ อยากรู้ทุกคนตอบถูกกันบ้างไหมเนี่ยครับ ถูกแหละทุกคนเก่งอยู่แล้ว น่าจะจำได้ครับ มาข้อต่อไป ทะเลแน่ๆ How you feel ครับ
How you feel ใจฉันนั้นเป็นแค่ไหน คนสำคัญหรือเพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร
<laughs> ทำไมง่ายจังเลยอ่ะ <laughs> ก็ต่อไปครับ ปราสาทแบบนี้ไม่ใช่ยุคปัจจุบันแน่นอนครับน้องขึ้นใจใช่ไหม
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
ใช่ด้วยน่า อุ้ยถูกเกือบหมดแล้วอ่ะเหลืออีก3ข้อเองว้าวมา เราจะต้องได้10เต็มแน่ครับเกมนี้ มีปลาด้วย <laughs> ไม่มี MV เพลงไหนของนิวที่มีปลาครับยกเว้นเพลงนั้น Ariel ของเรานั่นเอง Part of Your World ครับ
꽃이 피는 데 필요한 몇 가지
เอา <laughs> เดี๋ยวนะ Part of Your World ไม่มีปลาแบบนี้หรอ อันนั้นมันก็มีปลาไม่ใช่หรอ <laughs> อ๋อโอเคบูมมิ่ง แล้วเมื่อกี้มั่นใจมากผิดเลยอ่ะหน้าแหกเลยอ่ะ ดีใจ <laughs> พี่ทีมงานดีใจมากตอนนี้แบบ อยู่ข้างหลัง ไม่นะ เราเหลือพี่เราผิดไปแล้วว่าน้องบูมมิ่งในอควาเรียมอ่ะจะไม่ได้ได้ไงเนี่ย สงสัยไม่ค่อยได้ดูน้องบูมมิ่งเนี่ยเลย <laughs> โอเคอีก2ข้อเราต้องตอบให้ถูกครับ อันนี้คีรินแต่ว่าเพลงไหนล่ะ มันอยู่ในเพลงไหนอ่ะไม่ใช่เพลง เดี๋ยว จะให้ฉันไปของเอ้ยไม่ใช่จะรักฉันอยู่ไหมใช่ไหมอ่ะ
รักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ
ถูกด้วยแต่เวลาหมดไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ตอบถูกนะเราได้คะแนนครับถึงเวลาจะหมดหรือไม่หมดก็ตาม <laughs> นี่เพลงสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยอันนี้ง่ายสุดเลยอ่ะขึ้นปฏิทินมาขึ้นสีภาพมารู้เลยเพลงนี้ผมไม่ได้ร้องคนเดียวครับ ที่รักที่รักไง
อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใคร
ใช่ซีนแรกเลยครบแล้วเย้ทายถูกกันมากไหมครับทุกคนทายไปพร้อมกันคิดว่าหลายคนน่าจะตอบได้เร็วกว่าที่ผมตอบแน่นอนอันนี้ถ่วงเวลาให้แล้วนะ คิดว่าทุกคนน่าจะแบบฟังเพลงแล้วก็ดู MV ผมจะจำได้แล้วแหละแต่ถ้าจำไม่ได้ตอบผิดก็ ไปดูย้อนหลังได้นะครับเพลงดูเพลงเมื่อกี้เลยเพลงของนุนิวหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะกลับไปดูบูมมิ่งก่อน น้องบูมมิ่งจะไปอยู่เขาเมื่อกี้มั่นใจมากนึกว่าเป็น MV cover เพลง Part of Your World ครับ โอเคครับวันนี้ก็จบแล้วสำหรับเกมแฟนพันธุ์แท้เพลงนุนิวนะครับสนุกอ่ะ ไม่คิดว่าจะตอบ ถูกเยอะขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะผิดไป1ข้อนะครับครับก็จบแล้วนะครับยังไงก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝาก NuNew First Concert Dream Catcher ด้วยนะครับก็ เพลงทั้งหมดที่พายไปเมื่อกี้นะครับทั้งหมด10เพลง ใครที่รอฟังเพลงไหนไปรอลุ้นในคอนเสิร์ตด้วยนะครับบอกเลยว่ามีเพลงเหล่านี้แน่นอนเพราะเป็นเพลงของนุนิวนะครับแต่ว่าผมจะหยิบเพลงไหนมาร้องบ้างต้องไปรอฟังที่คอนเสิร์ตนะแล้วก็ฝากกดบัตรด้วยนะครับวันที่22มิถุนายนนี้สำหรับรอบแรกวันที่10สิงหาคมนะครับกดพร้อมกันวันที่22มิถุนายนเวลาเที่ยงตรงส่วนรอบที่2วันที่11สิงหาคมนะครับกดพร้อมกันเวลา4โมงเย็นหรือว่า 16 นาฬิกานะครับวันที่22มิถุนายนเหมือนกันครับกดทางเว็บไซต์ theconcert.com หรือว่าทาง The Concert Application ก็ได้ครับมาคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะ